โอ้ถือแถวฟังดีเลย อันครับเอาบันใหญ่ครับพี่น้องโอ้หมอนี่ ว่าเป็น3 โลบ่นะเจ๊ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ กับ บรรยากาศหาปลาเนาะครับ กับบ่าวต่ำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ ทีมงานกำลังเริ่มลงครับโอ้เดี๋ยวสิหันกล้องไปเบิ่งครับแวบ ครับ อาจารย์หลอนกับตาสมกำลัง เริ่มลงครับ เขาพูดก็ หัวหน้าน้อยครับ <laughs> กำลังสาหนามเพื่อครับ บรรยากาศหาปลาเริ่มคึกคักแล้วครับ เปิดฤดูกาลเพิ่นว่า ว่านนี้ เขาก็เห็นตัวหนึงครับ ปลาบักบานนะ เห็นตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย เอาไปลุ้นน้องกันครับมื้อนี้ สิมีเพิ่มอีกอยู่บ่ ไปครับ มาลุ้นของเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง มองหก แดดขึ้นไวได้ช่วงนี้ อ๋อ จริง เสียงหายใจอยากแห้งนะจักหน่อยฟังหน่อยพี่น้องเลยกล่องมันไก่หูดังไก่ปาก โอ้ยเรือก็ดี เห็นแต่ว่าของมันไปแหงเขาทางกลางเลย โอ้ อุ้ย ปะย้อนปะย้อน โอ้ถึกแถวฟังดีเลย แถวฟังแถวฟัง ได้แถวฟังพ่อแม่พี่น้องเลย มาถือแถวฟังว่า ห้องแปดนี่รอดได้สำนะ ถือแต่มองหก เห็นสองแต้มแล้วมองหกก็ได้ สุดตัว สุด เห็นจากตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มอง10ดาวสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย โอ้ปลาโจกครับ เอ้า มันอยู่เฮ้ย โอ้ตายโคโลเลยครับ แต่การจะมองปีกายหรือว่ามองใหม่ๆมาถือ มอง6กับมอง6เก่า มอง10กับมอง10ปีกายเลยครับก็ถือกัน เนาะ แต่การนี่เด้ มักถือของปีกายนี่บ่ปลานี่ ถือบ่ที่สุดจำครับ เอา โอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็ได้เห็นอยู่ปลาโจกต้มแซ่บครับ มาร้านอาหารแถวมุกดาหารนี่ส่วนหลายเขาจะเป็นต้มยำปลาโจก หม้อนี่แหละครับ โอ้ยเดี๋ยวว่าสิบ่มี ยามได้จะมาครึ่งหนึ่งยังมีจัดเนาะ ได้การอยู่ได้การอยู่มอง10เอาอีกไหมจักตัว ถือว่าที่สุดพอดี บ่มีจักตัวสุดพอดี ถือมองพอดีสุดแถวสุด เอ้ามันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย น้ำไหลแห้งครับ ปลาโจกปลานี่จะตายไว้เลยเพิ่น เห็นด่างสุดท้าย เอาสิพาไปเบิ่งปลากันหน่อยจุ้ยกันแล้วกันครับว่าเพิ่นหมานเนาะ
จำน้ำเรียบร้อยแล้ว
เอาพาไปมาชมปลากันหน่อยจุ้ยครับ พ่อแม่พี่น้อง ปลาบักบานครับปลาบักบานใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้หมอนี่ ว่ามัน3 โลบ่นะจุ้ย
เป็นละ
ถึงโอ้ปลาอีกำกับปลาอีตู ก่อยคักเลยพ่อแม่พี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ล่างมา
<laughs> กำลังว่า โอ้ยบ่ได้ปานใดข่อยมื้อนี้
บ่เห็นปลาย้อนจักโตมื้อนี้
เออ
แตกเม็ดจักเลยมันได้ปลาโจ
อืม
แต่ก็ปลาย้อนมองหก
มองอันนี้
7 โต8 โต
มองซุมนี้บ่ถือว่าจะมองอันแปดมองอันนี้
บ่
บ่เห็นเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
หน้าปลามอง8เต็มน่ะ
ส่ำนี้บ่
มอง8ได้ตัวนึงอันปลามอง6 2ตัว
เออ
แต่มอง
มานคักนะจุ้ยมื้อนี้ โอ้ปลากำ
12กับ ปลาบานถือมอง16ตัวนึงไก่
โอ้ มันครับมื้อนี้ แต่ปลา
ได้แล้วไผสิได้มาคือเจ้าเด้
อาตมาขี้เหือแล้ว โอ้ยกักๆเลยพี่น้องซื้อมาเยอะๆๆจะเด็ดออกจากเหือเลยเอา มันครับพามาเบิ่ง กันน่ะจุ้ยกันแล้วกันมัน
แก้วยากบ่อยู่ แตกเม็ดเนาะเฮือน
บ่ มันแตก
มันบ่อยู่มันสั่นต่ำเลย
ปัญหานั่งเนาะ
ขนาดเฮือเฮาว่าอันนั้นยังบ่ซ้ำเฮือโตเด้ความสั่นของตัวมันสั่นกว่า
เออสั่นกว่า ขนาดคอยต่อกันน่ะใส่ได้หั่นน่ะ
จับอีกจับอีก มันแล้วแหละนะจับกงผิดหม่องหัวมันผิด
แม่น โอ้
หม่องคันเอาคันยับขึ้นทั้งเรื่องอีก จับไต่คันมันเลยแบบ
เออ เออ
มันสิอยู่แข็งเติบนะ
สรุปผลงานของบ่าวต่ำก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ก็จนเสร็จจนสายครับมื้อนี้ผมย้ายมองใหม่เนาะ ย้าย มอง13ใหม่ก็ มื้อนี้บ่าวต่ำก็เห็นปลา ย้อนมอง6กับปลาไอ้โจกครับ ปลาโจกมอง10มอง10นะครับ ปลาออกบ้านก็มอง10ปลาออกบ้านถึงบ้านเนาะ เอา มื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ว่าน่ะจุยมานี่เด้ครับพ่อแม่พี่น้องแต่ปลาทั้งปลาอีกำปลาหมกบานใหญ่เนาะ ปลาอีกำปลาอีตู้และ ปลาเพียปลานั่นแหละแต่ละท้องถิ่นก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ จังได มื้อนี้บ่าวต่ำก็โอเคอยู่ครับแต่ยังถือว่าได้อยู่เนาะเอา คลิปนี้ก็ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ ใครสนใจ การหากินหาอยู่หากินในแม่น้ำโขงก็เข้า มาชมได้ครับทั้ง ช่องทาง YouTube นาเวียงแกอินดี้ เพจ Facebook นาเวียงแกอินดี้ครับใส่หม่องหาปลาครับ พี่น้องชาวไทยชาวลาว เฮาครับพอกันอยู่ครับ อยู่เรื่อยครับ เฮาสิอัปเกรดให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับการหาปลาในแม่น้ำโขง สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ำกับศิลาไปส่ำนี้แหล้วครับไปเหตุการณ์ก่อนครับสายแล้ว อยู่ดีมีแห้งครับพ่อแม่พี่น้องลำๆรวยๆครับขอบคุณครับสำบายดี